สวัสดีครับท่านผู้ชม สบายดีพี่น้อง เบิดสู่หม่องสู่บ่อนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเกี่ยวข้าวบ่ฮู้กัน เนี่ยมาเกี่ยวไวแท้ โอ้ย โอ้ เกี่ยวไวแท้ เกี่ยวไวแท้ เฮาเรียกผู้ใด บ่าวจ่อยบ่
สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุง กำลังเกี่ยวข้าวซอยเอื้อยอยู่ <laughs> นี่เกี่ยวสามคน พอดีหลานเขยไปออกเมือนา ไปเบิ่งหลานอยู่พุ้น หลานอยู่ผู้เดียวเนาะ กำลังท้องกำลังไส้อยู่
สวัสดีครับ เออ ม่งอยู่ไสน่ะ
ก็เกี่ยวนำกันนะฮะ ก็ออกไปเด้ ออกไปหาอันสาวนาง
เออ เออ ม่งออกเมือนา
หาก็ออกเบิ่งได้นี่ ที่จะเกี่ยวนำกันสามคน
เออ อีพ่อได้สละ เออ โอ้ ยังหลายเนาะ ฟังเบิ่งมื้ออื่นอีแม่น่าสิมาบ่ มื้ออื่นมื้อ มาคือจั่งว่าลาวสิจ้างว่ายืมเงินบักหล้าจ้างคือว่า ฮะ เออ นี่เขาตัดเอาบ่ล่ะ
ตัดเบิดเลย ส่งแค่นี้
เออ
สองถุงสามถุง
มันเกี่ยวไวแท้บ่จ่อย บ่ย้านเกี่ยวบาดมือบ่
เกี่ยวกันเลย
เขาเฮ็ดเวียกไวพี่น้อง เขาเฮ็ดนะ เกี่ยวจักเช้านี่นะ บ่ล่ะ จักเช้านี่นะ นี่ไง นี่
หาก็มื้อนี้แหละ
หาเกี่ยวมื้อนี้ โอ้ คือได้หลายแท้ เออ หลาย หลายเติบเด้เนี่ย โอ้ แล้วบ่ได้เนาะแถวนี้เนาะ เหลือแต่นาอีแม่นี่ กับนาแม่ตาพันนี่
ฮะ เออ สองเจ้านี่แหละ อยู่ทางนั้นกับนาป้าเตียงคือกัน ทางนั้นกับนาป้าติ๊ก
เออ เออ สมพ่อเพิ่นอยากมาเนาะ คิดฮอดนาผมจัก คิดฮอดทั้งนา คิดฮอดทั้งหลานทั้งนั้นกะ เฮากะหากะมาแต่งานผูกแขน ผูกแขนบักกับนะ ผูกแขนบักกับเด้ เออ น้อยปัง สิเมือก่อน เฮาสิเมือเก็บเครื่องก่อน เฮาสิเมือปากซ่องก่อน เมือหาเก็บเครื่องก่อน เมียอยู่ผู้เดียว เก็บเครื่องบ่ได้นะ ปิดประตูบ่ได้ อันนี้นาแม่ตาพันเนาะ นาบ่าวคำพี่น้อง ไก่กะหากะมาแต่ผูกแขนงานบ่าวกัปตันเนาะ กับบ่าวสิงห์เนาะ บ่าวสิงห์กำลังขึ้นไปอันเปลี่ยนเครื่องเนาะ สิมาลงมาเกี่ยวข้าวแล้ว ยังนาสองเจ้าพี่น้องนี่ ที่เหลือเขาแล้วเบิด เบิ่งหมานี่
สบายดีป้าลุง พี่น้อง
สบายดี ย่า ย่า ย่า
สบายดีไหม
สบายดีก่อนลูก ธุจ้าก่อนลูก ธุจ้าก่อนลูก ธุจ้า
เอ้ย
ธุจ้าเร็ว
สบายดีก่อน นี่ สบายดีเด้นี่ นี่ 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 สบายดี สบายดีเร็ว สบายดีก่อน
ธุจ้า
สบายดี ป้าลุง มาตาบแยง เกี่ยวข้าว
สบายดีไหม
ยายจ่อยเป็นหยัง มาตาบบ่ ตาบแยง
ได้
ตาบแยง มันขาด เขาเฮ็ดขาด เขาไปเฮ็ด เขาเฮ็ดนั่นไปจังเขา
อิหยังปวกกินบ่
สบายดีไหม สบายดีไหม สบายดี
สบายดีไหม
เออ
เนี่ย อากาศสบายดีพี่น้อง
จินดาเด้ สบายดีนะ เออ
สบายดี สบายดี
อะไรเป็นหยังล่ะไผน่ะ
ไข้ออกตุ่ม
เออ ไข้ออกตุ่ม
จะเอาไว้ วันพฤหัสว่า น้องเอ้หากะสีข้าวมื้อนี้ สีอยู่มื้อนี้ หมอสิมา ขึ้นมาจังสิเกี่ยว
มื้อใดสิลงมือเจ้านี่ พฤหัส
ພ້ອມກັນບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນກໍມາໂຕນີ້ ກ່ຽວມັນຂຶ້ນໄດ້ແລ້ວ ກ່ຽວໂຕນີ້ມັນໄດ້.
ອີແມ່ກໍໜ້າຊິມາມື້ອື່ນ ບໍ່ມື້ອື່ນ.
ຈັ່ງວ່າແລ້ວເນາະ ເອົາ ເພິ່ນວ່າ ເອົາເງິນໃຫ້ມັນໂລດເດີ ມັນເມືອບ້ານນະ ເພິ່ນວ່າ. ເອົາໃຫ້ປັນຍາພໍ່ ໃຫ້ມັນມາ ໃຫ້ມັນເດີນ ອາຈານມາໃຫ້ ເພິ່ນກໍຫ່ອນກັບແມ່ອີຫວ່າງ.
ເອີ.
ເຮົາກໍເອົາຫ່ອໜຶ່ງ.
ເບິ່ງງົວໂຕອັນ 5,500.
ຍາຍາ ສະບາຍດີກ່ອນ.
ຍາຍາ ກິນເຂົ້າເລີຍລູກ. ຮະ? ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງ?
ປາຊະ.
ຈິນດາ ກິນເຂົ້າຍັງລະລູກ?
ຍັງບໍ່ກິນ.
ຍັງບໍ່ກິນ.
ໂອ້ຍ ຄືເສືອ ໂອ້ຍ
ຊື້ລູກชิ้ນໄປກິນຂ້າວ.
ອາຍເດ້ ຄືເສືອອາຍເດ້. ຢ້ານ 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 ຢ້ານລຸງວ່າແລ້ວ.
ຢ້ານຫຍັງ ຫຍອກ
ຢ້ານຫົວ.
ເປັນຫົວ.
ເຮີ້ຍ ຈັບເລີຍ.
ຈັບເອົາລູກ ອ່ະ ໃສ່ລູກ ໃສ່ໝວກລຸງຊະ ອ່ະ ໃສ່ຊະລູກ ອ່ະ ໃສ່.
ຈິງທ້ອງວ່າຈະມີເຈົ້າປາກ ອາຈານລູກ.
ໃສ່
ໃສ່
ໃສ່ຂອງລຸງ ຂອງລຸງສິງຊະ ຂອງລຸງສິງເດີ.
ມັນຈະໄປຮອດເຮືອນ.
ໃສ່ລຸງສິງເດີລູກ.
ອັນໃດກໍ
ໄປເຮົາຊິງມາແຕ່ໜ້າ ຍ່າງປັບໆໄປໂລດ ໄປເອງ ໄປຮອດ ຢ່າ ນັ່ງປັ່ນຫົວໄປໂລດ.
ເຮົາລຸງສິງລູກ.
ເອົາມາ ໃຫ້ລຸງມາ.
ລຸງ ລູກ ເອົາໃຫ້ລຸງ ອ່ະ ໃຫ້ລຸງຊະ.
ເອົາມາ. ເອີ ຍຸງກັດເພິ່ນຜາກມັນ.
ຍຸງກັດຄືຊິແມ່ນ. ແດງ.
ອີຫຍັງເຊົາແລ້ວລະໄຜອັນນີ້.
ເຊົາແລ້ວ.
ເອີ ໄຄແນ່ເນາະ.
ໄຂ້ອອກຕຸ່ມ.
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 ໂອໂຕ້ກໍໜ້າກຳລັງມານເດ້ ເບິ່ງໃນຄລິບມານແລ້ວ.
ເອີ ມານແລ້ວໂອໂຕ້.
ມານໝົດແລ້ວເນາະ. ໂອ້ຍ ໃຫຍ່ໄວເດັກນ້ອຍຂອງມື້.
ກິນນົມຫຼາຍ.
ເອີ.
ກິນມື້ໜຶ່ງເກືອບ 10 ອັນ 10 ກ່ອງປະມານນະ ກ່ອງປະມານຄືບ ເອີ ປະມານນິ້ວນີ້ແຫຼະ.
ເອີ ເອົາໄປເບິ່ງ ໂອ້ ໂອໂຕ້ກໍໜ້າມານແລ້ວເດ້ນີ້ວ່າ.
ໄປໃສ ໄປໃສ.
ໄວເດ້ມື້ນີ້.
20 ວັນເດ້ 21 ວັນເລີຍ.
ແມ່ນ ກິນນົມອີກເດືອນ ເດືອນກວ່ານີ້ເປັນໃໝ່ແລ້ວບາດນີ້ ມາໃໝ່ຂຶ້ນບາດ ມາໜ້າເບັງແລ້ວບາດນີ້. ນີ້ກຳລັງໜ້າກຳລັງເບັງ.
ຢ່າເຮັດ.
ນີ້ແນ່ນີ້ ບໍ່ເບັງນຳໝູ່ນີ້ ຂາດສານອາຫານແຕ່ນ້ອຍໄດ້.
ຂາດສານອາຫານແຕ່ນ້ອຍ.
ຂາດສານອາຫານ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເດືອນນີ້ບໍ່ຄົບ 2 ປີ. ເອີ.
ຂາດສານອາຫານ ຕ້ອງບຳລຸງຢ່າງຂີ້ຮ້າຍ ຕ້ອງມີນົມມື້ລະກ່ອງນະ ນົມງົວນະ.
ມື້ດີນົມ
ມື້ລະກ່ອງໃຫ້ກິນ ມັນຈະຊິມີແຄລຊຽມເພື່ອທຳໃຫ້ ກະດູກມັນຊິເຕີບໂຕເລັວຂຶ້ນ.
ກິນນົມລູກເດີ
ໄດ້ງົວໂຕໃໝ່ໄດ້ນະ.
ຫຶ? ບໍ່?
ເອີ ເພິ່ນຊື້ງົວເດ້ມື້ນີ້.
ເອີ ຊື້ງົວບໍ່?
ເອີ ຄຳໄປຖ່າຍໃຫ້ເພິ່ນລົງຄລິບໃຫ້ເບິ່ງ.
ເອີ
5,500 ພໍຊື້ຢູ່ງົວ ງົວແມ່.
ເອີ ພໍຊື້ເນາະ.
ເອີ ກໍຕອນນີ້ຫາເດືອນ 6 ມັນກໍຊິອາດຊິໄດ້ຂາຍໄດ້ເປັນ 8,000 9,000 ກໍໄດ້ ວ່າເພື່ອຈະຂາຍນະ.
ແມ່ນໆໆ.
ຖ້າເຮົາເອົາເງິນໄວ້ອາດຊິເບິດ.
ແມ່ນໆ.
ເພາະວ່າໄຟກໍຈັກຊິຍາມໃດຊິມາ.
ເອີ
ໂຄງການບໍ່ມີປີໜ້າ.
ເອີ ບໍ່ມີໂຄງການບໍ່?
ເອີ ໂຄງການບໍ່ມີ.
ເອົ້າ ມັນຕ້ອງມີໂຄງການບໍ່ ເຮັດຝາເຂົ້າໄຟນີ້?
ມັນກໍມີຜູ້ໂຄງການເອົາໄຟມາເນາະ.
ເອີ
ຈັ່ງເຂົ້າໄດ້ ຊິມາເຂົ້າໂລດເຂົ້າບໍ່ໄດ້.
ເອີ ນັ້ນບໍ່?
ເຮົາກໍຕ້ອງລໍປີໜ້າ ເພື່ອເຮົາລໍປີໜ້າ ງົວໂຕນີ້ກໍໃຫຍ່ ເອົາງົວໂຕດຽວນີ້ເຂົ້າໄຟກໍໄດ້.
ເອີໆ ແມ່ນໆ.
ມັນສ່ວນທີ່ເຫຼືອກໍຊື້ເຂົ້າ.
ເອີ
ແລ້ວກໍຊື້ຫຍັງກໍ ແຜງໂຊລາບໍ່ ແຜງ ໂຊລາເຊວ.
ໂຊລາເຊວ
ແຜງໂຊລາບໍ່?
<laughs>
ແຜງໂຊລາ ພີ່ນ້ອງ ຂໍໂທດເດີ
ໂຊລາເຊວ
ແຜງໂຊລາບໍ່ ເຂົາບໍ່ໄດ້ເທື່ອເດ້.
ເອີ
ເຫຼືອມັນກໍຊິຊື້ເຂົ້າໄວ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພາະວ່າຂາດເຂີນກໍເຮົາກໍພໍແບ່ງຂາຍອອກໄດ້ນະ.
ແມ່ນໆ.
ຖ້າເຮົາມີເຂົ້າໄວ້ໃນເລົ້າ ຖ້າເຮົາມີເງິນໃນຖົງນະມັນຢາກເບິດ.
ແມ່ນ.
ເພາະຫຍັງໄປ
ຊື້ເຂົ້າ ຊື້ເຂົ້າໄວ້ກິນເນາະ.
ເອີ ໄປ
ຍາມໃດກໍຊື້ເຂົ້າໄວ້ກິນນັ້ນ ແນວກິນກໍພໍໄດ້ຈ້ຳ ບໍ່ໄດ້ຫຍັງ ອີ່ມຍ້ອນເຂົ້ານະ. ອີຫຍັງກໍບໍ່ແລ້ວເທົ່າເຂົ້າໄດ໋ ເຮົາກັນ.
ອີຫຍັງກໍສັ່ງຫາໄດ້.
ເອີ ຊີ້ນດາດໝູກະທະນີ້ ເຮົາໄປກິນ ເຮົາຍັງບໍ່ແລ້ວເຂົ້າໄດ໋. ໄປກິນອັນຊີ້ນດາດ ຫຼືວ່າໝູກະທະກາງເວັນນີ້ ປະມານ 6 ໂມງ ຫຼື ທຸ່ມໜຶ່ງນີ້ ກັບເດິກໆມາ 4 ທຸ່ມ 5 ທຸ່ມ ຫິວເຂົ້າແລ້ວ.
ເດີ ມາເດີ ມາເລັວ ມາເລັວ ກິນ.
ຖາມແມ່ ແມ່ເຖົ້າຕຽງໄດ້ລົດຄັກແທ້ຊິບໍ່ເວົ້ານີ້ແມ່.
ເຫັນແລ້ວບໍ່?
ເຫັນແລ້ວຊັ້ນ ເອີ ເຫັນແລ້ວເນາະ.
ດຽວເພິ່ນຈະມາຂີ່ນຳໂມງຢູ່.
ເຫັນກ່ອນໝູ່ແລ້ວນະ ຢາ
ເອີ ແຕ່ວ່າອີ່ແມ່ເວົ້າຢູ່ ໂອ້ຍ ອັນນັ້ນ ແມ່ໃຫຍ່ຢາຍ່າເຫັນແລ້ວວ່າຊັ້ນ ພໍ່ໃຫຍ່ຢາຍ່າວ່າຊັ້ນ.
ຢາຍ່າເບິ່ງແຕ່ຄືກັນ ໂອ້ຍ ອັນປ້າຕຽງໄດ້ອັນນັ້ນແລ້ວເພິ່ນວ່າ ໄດ້ສະກູດເຕີສີແດງມາຊັ້ນ.
ສະກູດເຕີ
ໂອ້ ໄດ້ໃສວ່າເບິ່ງເຂົາ ໂອ້ ແມ່ນອີ່ຫຼີຕົວນີ້ວ່າ.
ບ້ານນັ້ນມີຄົນມາຄອມເມັນເສີຍໄດ໋.
ເອີ
ມາຄອມເມັນວ່າຫຍັງ ເອົາເງິນທີ່ FC ໃຫ້ນ້ອງຂວັນມາຊື້ວ່າຊັ້ນ.
ໂອ້ຍ ເວົ້າ ມັນເປັນຂັ້ນຕອນ
ເອີ ມັນຄົນລະເລື່ອງກັນເລີຍ.
ແມ່ນໆ ຄົນບໍ່ຮູ້ຢາກເວົ້າໄປ ຂໍໂທດອະໄພພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖາມບາງຄັ້ງກໍເຫັນຢູທູບກັນແຫຼະ ມັນກໍມີຂັ້ນຕອນເນາະ ເພິ່ນໃຫ້ຜູ້ໃດກໍໃຫ້ຜູ້ນັ້ນແຫຼະ. ເຮົາ ກັກໄວ້ ບາງເທື່ອດຣາມາຊ່ອງເຮົາກໍບໍ່ມີແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນ ໂອ້ຍ ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຮູ້ຢູ່ແລ້ວ ເອີ ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຮູ້ຢູ່ແລ້ວ ເງິນຈຳນວນນີ້ມາຈາກໃສ ໝ່ອງໃດເນາະ.
ໃຈດີເພິ່ນຮູ້ດີ.
ນີ້ນອນຢູ່ເພິ່ນ ອ້າວ ປ້າຕຽງໄດ້ລົດໃໝ່ເລີຍເດີເຮີ້ຍ ວ່າຊັ້ນ ໄປເອົາຫຼານສອງມື້ໄດ້ລົດໃໝ່ແລ້ວ.
ງາມເດ້ເນາະ ລົດສີແດງກໍມັກນຳຢູ່.
ຂອງສາມີເດ້ ຂອງສາມີກັບຂອງອັນ ຈະເຫັນຢູ່ຂອງສາມີນະ.
ເຫັນເບິດ.
ເຫັນ ເຫັນເບິດ. ເຫັນມາຮຽງກັນນະ.
ຈະມີນະໄຫ້ ຕົວະເພິ່ນໄຫ້ໄດ້ ວ່າໄຫ້ອີກເດ້.
ເອີ ໄຫ້ ເພິ່ນດີໃຈເພິ່ນໄຫ້.
ດີໃຈເພິ່ນໄຫ້ ຈະມີນະ.
ແຖວຈັກເຫຼັ້ມເລີຍອະ ຮະ?
ສີ່ຊະລູກ ສີ່ຈ້າຊະ ສີ່ຈ້າຊະ. ເອົາພາຂຶ້ນໄປເບິ່ງດູນີ້.
ເມື່ອວານແມ່ມັນແຊັດມາຫາເຮົາຢູ່.
ຢ່າເຮັດກິນ.
ລັກຍິ້ມ ເພິ່ນລັກຍິ້ມເດີ້ຈ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄືແມ່ມັນຫັກຄິ້ວມັນບາດນີ້.
ອັນດຽວກັນເລີຍກັບຮູບ.
ໄປຊື້ກະສອບບໍ່ໃກ້ຊິໄດ້ລົດວ່າຊັ້ນ ໂອ້ຍ ຕົກໃຈ.
ເອີ
ບໍ່ວ່າໄປແນ່ເນາະ ຊື້ກະສອບບໍ່ໄດ້ ໄດ້ລົດເລີຍ.
ບໍ່ ທີ່ຈິງນະ ເຮົາອັນນັ້ນ ເຮົາອັນຊິພາໄປຊື້ຢູ່ແລ້ວ ແຕ່ເພິ່ນຊິໄປຊື້ກະສອບນຳຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ເພິ່ນບໍ່ຮູ້ດອກ.
ເພິ່ນຕົກໃຈ.
ມັນຕື່ນເຕັ້ນໄດ້ເຫັນນັ້ນເນາະ. ຄົນດູກໍຕື່ນເຕັ້ນຄືກັນ ລຸ້ນ. ແຕ່ຄົນໄດ້ກໍຕື່ນເຕັ້ນອີກ ລຸ້ນເດ້ເນາະ ບໍ່ຄິດວ່າຊິໄດ້ຫັ້ນນະ ເວົ້າປຽບທຽບຊະ. ຄັນໃຫ້ເຮົາຮູ້ກ່ອນແລ້ວ ມັນບໍ່ເປັນການຕື່ນເຕັ້ນ ແລ້ວກໍມັນບໍ່ຄັກນະ ແບບລຸ້ນໆໂລດ.
ຊື້ລົດອັນນັ້ນກໍດີນະ ເປືອງນ້ຳມັນ.
ຝາກຊ່ອງນຳລູກໄກ່ເລັວ ຝາກຊ່ອງແລ້ວເດີ ໃສ່ລອຍວ່າ ເອີ ຝາກເລັວ.
ຝາກແມ່. ຝາກແມ່.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຝາກຊ່ອງພໍ່ບ່າວຄຳນາມົງເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ຝາກກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ໃຫ້ພີ່ນ້ອງ.
ກົດຕິດຕາມ ຝາກກົດໄລ ກົດແຊໃຫ້ບ່າວຄຳເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຊ່ອງໃໝ່ພີ່ນ້ອງ ກໍໃໝ່ກໍບໍ່ໃໝ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ເກົ່າແລ້ວແຫຼະ.
ເກົ່າແລ້ວ.
ແຕ່ເປັນຊ່ອງນ້ອຍພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ເຮົາກໍບໍ່ແມ່ນວ່າເຮົາຊ່ອງໃຫຍ່ດອກ.
ປີກວ່າພີ່ນ້ອງ. ຜູ້ຕິດຕາມກໍຫາກໍໄດ້ 1000 ປາຍພີ່ນ້ອງ.
ເພິ່ນກໍບໍ່ມີເວລາໄປຖ່າຍທາງໃດດອກພີ່ນ້ອງ ຢູ່ກັບຫຼານນ້ອຍນະ.
ນີ້ກັບຕົວນ້ອຍ ລໍໃຫ້ຕົວນ້ອຍນີ້ໃຫຍ່ຂຶ້ນກ່ອນພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ເພິ່ນກໍບໍ່ຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນຄືນີ້ແຫຼະ ຄວາມລຳບາກພີ່ນ້ອງ ເຮັດໃຫ້ຫ່າງຈາກຄອບຄົວເນາະ.
ຜູ້ນັ້ນກໍຍ່າງບໍ່ໄດ້ນະ ໄປໃສກໍບໍ່ໄດ້ ແມ່ຍາຍ່ານີ້
ໄປກຸງເທບພຸ້ນເນາະ ແມ່ຍາຍ່ານີ້ໄປຢູ່ກຸງເທບເນາະ ທຳງານ.
ກໍເລີຍລ້ຽງຫຼານ ບ່າວຄຳກັບພີ່ນ້ອງກໍເລີຍລ້ຽງຫຼານ.
ເອົາລະພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ຂໍຈົບລົງພຽງເທົ່ານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ຂອບຄຸນລູກ ຂອບຄຸນເດີ.
ຢູ່ດີມີແຮງສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຂອບຄຸນເດີ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສະບາຍດີ
ໄປຢູ່ນຳແມ່ເດີ.